โอเค เดี๋ยวกลับก่อน ทีละคน
ออกมาแล้ว ได้ว่าเฮาอยู่เฮากิน
ทูบก่อนหรือไหว้ก่อน
ไหว้พระก่อน
กำลังจุดธูปเนาะ
โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาไหว้พระไหว้ศพแล้วก็มาจุดธูปอยู่นี่เนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ญาติพี่น้องก็มาหลายคนเนาะ ญาติพี่น้องก็มาหลาย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะ มาพบกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็อยู่ที่วัดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำก็ได้มาถึงมาฮอดวัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มาร่วมงานพิธีเผาศพญาติพี่น้องนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ตู้คำก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กับญาติพี่น้อง อ้ายพี่น้องนี่แหละเนาะ สิเข้าโรงหานก่อนจั่งไปไหว้ศพเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง ก็ไปกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนไปก็ฝากไว้เด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ตู้คำแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำมีคลิปใหม่ลงให้พ่อแม่พี่น้องชมเบิ่ง เป็นคลิปบันเทิงแน่ หัวเราะแน่ เศร้าแน่ เสียใจแน่เนาะ คือคลิปนี้ คลิปมื้อนี้ก็สิเสียใจโศกเศร้าแน่จักหน่อยเนาะ การสูญเสียพี่น้องเอ้ย ไป เฮาก็สิพาไปโรงหานกันเลย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมากะฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่ตี
โอ้ ใครเอาเหล้าให้กินวะ
โอ้ ว้าวดีว่ะ ดูเฮ็ดเอา
เมาจริงอะ
ครึ่งเลยนะเนาะ ตอนนี้ก็ตัดภาพมากก็ฮอดวัดนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะ มางานศพพี่น้อง กะเพิ่นมีถึกแท่งเนาะถึกแท่งตาย กะเผาอยู่พี่เลยจะเอาแต่กระดูกเมื่อเพิ่นว่าเนาะไป ทางใดเอาสบายดีเด้อ
ทำเพียง เสียงอีกแล้วโอ้ย
<laughs> พี่ช้างเองเด็กเพิ่นว่าเนาะ ฮ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาแล้ว
มา ฮะ
ไอ้กี้ก็อยู่ นี่อยู่
อยู่ในศาลาได้ของหมอนะ
อันนี้ก็งานศพเหมือนกันบ่
โอ้ยงานศพมีแต่งานศพเมื่อวานนี่ก็จูดสามศพ
เออ
ข้างใน
ทางใดเนาะบ้านนี่
โอ้ไม่ขี้ก็อยู่สวยยายยังอยู่ เอากินคือเรา
หมอมอนออกมาเลยบ่ พอฮอดยัง ยังบ่ได้มาบ่
นั่ง พวกมึงอยู่ไสเลย
นี่ของแท้
มาหาเด้อเลย
รถสองคันบ่
หมอโสดเอามาฮอด โสด
บรรยากาศเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าอยู่ทางใดเนาะพี่น้อง ตู้คำ เจอแต่เรื่องราวจังซี่เนาะพี่น้องสลดใจ ญาติพี่น้อง ที่ก็เสียเนาะทุก เพิ่นก็เฮ็ดงาน เป็นรปภ.พี่น้องก็เฮ็ดงานเป็นรปภ.พี่ตีได้จ้ะ <laughs> พี่ตี
หมอน่ะพาไปเข้าห้องน้ำไม่มันยืนมันก็ยังงันบ่ตรงแล้ว
<laughs> ปาดเนาะพี่น้องโหเข้าไปไหว้พระก่อนบ่ ไหว้พระนำบ่ บุหรี่สูบไม่หมดเร็วๆดิ อะไรไม่เคยดูดบุหรี่ยังไง ฮะ <laughs> ไม่ใช่ของกินเลยเลย <laughs> นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย วัดโพ
เลยได้หยังเป็นร้านอาหารเลย วัดโพผลเจริญ
วัดโพผลเจริญเนาะพี่น้องเนาะ วัดโพผลเจริญ
มาจากคน หกคน
นั่งแท็กซี่ผมมาหรือเอารถ
รถเก่ง
เก่งมาอัดเป็นปลากระป๋อง
ไปพี่น้อง โอเคพี่น้องไอ้น้องเขาก็มาฮอดเลย โอเคพี่น้องสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งเนาะ
กินข้าวไหม
เลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มีญาติพี่น้องมารวมตัวกันเนาะ กันหลายคนพี่น้องเอ้ย มาร่วมงานพิธีเผาศพเนาะพี่น้อง พี่น้อง ใช่ ไปเอาแล้วไหม ไปเอาแล้วไหม
เอ๊ะ ไปเอาแล้วไหม
เออ ไปเอาแล้วไหม
สั่งแล้วเลย
<laughs> เออ มาแล้วคนนั้นอยู่ <laughs> นี่พี่น้องเนาะ มันจะญาติพี่น้องมารวมตัวกัน มาพิธีศพเนาะ มันจะญาติพี่น้องหลายๆ คน ไป จุดธูปกันใช่ไหม ไป จุด ไปพูดก่อนก็ได้ ไป พี่น้องไปจุดธูปจุดหยังก่อนเนาะ มาวัด วัดโพ
เมียได้สะ
บ่ได้มา
เมือบ่แล้ว เมือบ่ได้ลงมา เป็นที่บ้านน่ะ
ลงกันแล้วเนาะ
เออ
เขาบ่ให้อยู่บ้าน
เขาบ่ให้อยู่บ้าน
บอกแล้วว่าอย่าไปเอา
พวกมาครับ
ใครมาเอาเหล้าขึ้นมา
โดย แม่นเลย
คือมาเองแล้ว ใครเป็นคนเอาเหล้าขึ้นรถอ่ะ
เหล้าแล้ว
เอาไปไว้แล้ว
เอาเหล้ามานำบ่
ข่อยเอาเข้าไปไว้แล้วเหล้าน่ะ แล้วเอามา
เนาะพี่น้อง ย่างก็ไปไหว้แม่นบ่ ไปไหว้ศพ เพิ่นเผาจักโมงนี่
เผา 4 โมง
เผา 4 โมง 4 โมงแลง โอ้ 4 โมงแลงเนาะพี่น้อง <sighs> เนาะ นี่แหละพี่น้อง บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะ เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด บ่ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ย ความเจ็บความเป็นความตายเนาะ พ้อกันทุกคน ผู้อยู่ก็สู้ต่อ โอ้
ใช้รถจอดอยู่ไส
โอ้ ศาลา
ทางเข้าบ่
แม่น
เดี๋ยวยังบ่ได้ลงมา ตะกี้ว่าสิเมือวันที่ 12 เนาะ
เออ
ว่าสิเมือมื้อนี้แหละ กี้น่ะว่าสิเมือเล่นนำอยู่อะ พาไปหาอัน
ลงมามื้อเจ้าของเอาเงินน่ะดิ ลงมามื้อเจ้าของเอาเงิน
เออ
เจ้าของเอาเงินนำลูกปู่น่ะ
มันเป็นแนวนี้
เออ เข้าใจ
เออ เมือมื้อนี้แล้วเมือส่งลูก
เออ ว่าสิเข้าไปเล่นนำอยู่บ้านพุ้นบ่
เออ
เกิดเรื่องเกิดราวก่อนแหละเนาะ มันจังเมือใหม่
เกิดเรื่องนี้จ้ะ
คนหลายเนาะ
คนก็ยังมาบ่ทันเบิดเนาะ
มีหลายศพบ่นี่นะ
บ่ว่าแล้ว อันนี้นะเฮาได้จองตามคิวได้นี่
เออ
เออ ตามคิว ตามคิว
คิวเฮานี่ได้ 4 โมง
เออ คิวเฮา
ได้ 4 โมงแลง
ได้วันนี้นะ ได้มื้อนี้เลย
ได้มื้อนี้ ได้ 4 โมงแลงเผา แม่น ศพสุดท้าย อ่ะเนาะพี่น้อง
เพราะว่าแต่ละมื้อน่ะมันหลายนะ
แม่น แม่น
เข้ามานี่เบิ่ง
เกิดมื้อร้อยตายมื้อพันเนาะ เป็นความเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เกิดมื้อร้อยตายมื้อพัน แม่น โรงพยาบาลก็มีคนออกคนเข้า คนเจ็บคนเป็นเต็ม มันอยู่คนละส่วนกันเนาะพี่น้อง
มื้อเท่าไหร่ก็ได้
บ่มีคนว่าง
บ่ว่าง
ค่าใช้จ่ายแพงบ่ไอ้สิ
ค่าใช้จ่ายทางบริษัทเขา
จัดการ
จัดการ
โอ้ บริษัทที่ว่าให้หม่องเฮ็ดงานน่ะบ่ ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ
ค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลแล้วก็มา
โอ้ โดย โดย นี่แหละพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ รปภ. บริษัทเพิ่นรับผิดชอบเนาะพี่น้อง เอ้ยเนาะ ออกมาแล้วขนลุกพี่น้องเอ้ย นี่บ่
เนี่ยศาลานี่ ศาลา 3
ศาลา 3
เข้าไปอันกราบพระ กราบพระก่อน จุดธูป
จุดพี่บ่ นี่ กราบพี่เนาะ
นี่ กราบพระ กราบศพ กราบพระสามเทื่อ กราบศพเทื่อหนึ่ง
โอเค
จุดธูป
เดี๋ยวกราบก่อน
ทีละคน
นี่แหละเนาะ นี่แหละพิธีมาไหว้ศพพี่น้องเอ้ย มาไหว้พระแล้วก็ไหว้ศพ ไป จุดธูปบัดนี้ เฮียแน่ เพิ่นนั่นแหละเฮีย โอ้
ห้อง
นี่จุ
ไปอยู่
เคย
ห้องแล้วบอกสบายกันนะ ลมก็บ่มี
กล้องให้
ออกมาแล้ว ได้ว่าเฮาอยู่เฮากินได้ดู
ก่อนหรือไหว้ก่อน
ไหว้พระก่อน
กำลังจุดธูปเนาะ
โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาไหว้พระไหว้ศพแล้วก็มาจุดธูปอยู่นี่เนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ญาติพี่น้องก็มาหลายคนเนาะ ญาติพี่น้องก็มาหลายคนพี่น้องเอ้ย อยู่วัดโพธิ์เจริญเนาะ นั่งนี่แหละเนาะ ศาลานี่ก็เฮาจองได้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง เป็นมื้อวันอาทิตย์ น้ำดื่ม น้ำดื่มครับ แป๊บหนึ่งพี่น้อง
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศ
เบอร์ดังอยู่แล้ว
ฮะ
ตรงว่ามันเมื่อมันลงไปแล้ว เอาหมวกกันน็อกลงให้เลยนะ ใช้ห้องโดน
หมวกกันน็อก
ห้องมาส่งนะ เอาเมื่อ
มาส่งเลย ไหนบ่ได้แวะ
บ่ได้แวะบ่ โอ้ย ก็แวะ
<laughs> แวะดีกว่าติ ซอย ซอยมา
นั่น
ติดชมโรงทานนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็นะ เสีย ถ่ายคลิปลงช่อง ถ่ายคลิปลงช่องยูทูบเนาะ ให้ติดบ้าน ให้ติดพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ทางบ้านกะเบิ่งเด้อเนาะพี่น้อง กะอบอุ่นอยู่ดอกเนาะ ญาติพี่น้องเฮาก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มาโมทนา บ้านเฮาก็มากินทานนำกัน มาเบิ่งแยงกันนี่แหละเนาะพี่น้อง เติมแล้วบ่นี่ เติมแล้วบ่
น้ำ น้ำ น้ำ
<laughs> เติมน้ำบ่ <laughs>
ตีส่วนหมดเลย
แดงสิ เอาไป เขาไปเอาเลย
เราว่าให้เขาไปเอาแล้ว
อยู่กับเมีย
เราว่าให้เขาไปเอาแล้ว อะไรจ้ะ บัว
อยู่ในตึกบัวอยู่
อยู่ในตึกไอ้ก็บัวมันอยู่อะ 500 บาท 300
500
จักแล้ว แล้วว่าให้เขาไปเอาแล้วว่า
หนิง คนอยู่ในเขาฝากมา
หนิว หนิง หนิง
หนูบ่ได้มา
มา มาหรอ 200 บาท
ฮะ
โทรศัพท์ปามาในรถเองแล้วลงมา ทำไมไม่
ลืมเลย
โทรศัพท์อยู่ในรถ
คนหล่อ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์คนหล่อ
เป็นอะไร
เออ คำมาสื่อคำ
คำ
คำยูทูบเบอร์
คำ ตู้คำ ตู้คำก็ได้ แล้วแต่ใส่ ใส่ตู้คำก็ได้ ยังไงก็ได้เนาะพี่น้อง
ให้มา
พอจะเอารถไปจอดให้ผม ให้มันขึ้นไปนอนในรถ
เออ
ใส่
บ่ได้มานำบ่ เอาพิมพ์มันเบิดเลย
จะเฮ็ดงานแถวนี้ไกลบ่ไอ้หมอ
ฮะ
งานอยู่แถวนี้บ่
อยู่สำโรง
โอ้ สำโรง ขายผักคือกันเนาะ โอ้ ทางพุ้นเลยสำโรงเนาะ
50 กิโล 48
คืนสุดท้ายเนาะพี่น้อง
กินอะไรก็บ่อ้วนเลย
ถ่ายบรรยากาศอยู่ในวัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศร่วมงานศพ ญาติพี่น้องก็หลายเนาะ หลายคนที่ว่ามาร่วมทำพิธีเผาศพเนาะพี่น้อง แยกย้ายกันอยู่ บางคนไปกินข้าวกินน้ำอยู่พุ้นก็มีเนาะพี่น้อง อยู่โรงอาหารเนาะ
เราบ้วนนอน ก็เรียกเก้าเรียกแปด มันจับหยก ใส่หยาดใส่หยาดใส่ เก้ามาได้ไหม
นอนนำเฮา ถามว่าทำเลขบ่ฮ้อน มันยังบ่บอก
<laughs>
ไม่ลิ้นเด้อ ไม่
แล้วมันหยาด
400 คุณมื้อคืนนี่นะ เป็นลักเติมเลย
เก้าเก้า
ตกลงเผาตอนไหนเนี่ย
4 โมงครับ
4 โมง ที่หลังหมู่เลย บ่ายโมง บ่ายโมงกับหนึ่ง บ่าย 2 คือหนึ่ง บ่าย 4 เฮา
สอง สาม สี่
สี่
เมื่อวานนี้
สี่
เมื่อวานนี้ก็สี่ มื้อนี้ก็รวมของเฮาแล้วก็สี่
สี่
แต่ยังรอถ่ายอยู่อีก
วัดนี่นะ
4 โมง
ยืนเบิ่งสับลาบอยู่เนาะ
4 โมง ที่หลังหมู่
แต่ว่าตามคิวนะ
เออ เพิ่นให้มาตามคิว เออ ได้ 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 บ่เป็นหยัง
ว่ามันหลายอะ ช่วงนี้มันบ่ได้ขาดเลย
มันบ่ได้ขาดมาตั้งแต่ใดมาแล้ว อันนี้วัดนี้เป็นกับวัดถัดไปอีกวัดหนึ่ง ถัดไปอีกวัดหนึ่งอันนั้นจะเป็น พวกดาราอย่างพวกนี้พวกดาราที่พวกดังๆนะเป็นดาราเป็นนักร้องเป็น
มีชื่อเสียง
แต่ว่าถ้าไปอีกวัดหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกข้าราชการเป็นพวกทหารพวกตำรวจ จะไปวัด อีกวัดหนึ่งนั่นจะเป็นข้าราชการขั้นผู้ใหญ่
อ่า
ศาลาบวางคือกันนั่นแหละมีอยู่12ศาลา บวาง แล้วบ่เป็นอย่างเดียวเดี๋ยวเขาก็ถวายเพลแล้วก็ พักผ่อนแล้วก็ไปพักผ่อน
ครับผมเดี๋ยวเราถวายเพลนี่
นี่แม่บ้าน
อ่า
<laughs>
แม่บ้านเขาใหญ่
นี่ แม่บ้านเท่านี่อันนี้
สวัสดีครับ
นี่
โดย
สวัสดีครับ
สวัสดีกันแหละอยู่พ่อเป็นอะไรอยู่คนนี้
พ่อกันแล้วก็ยังว่าพ่อกันแล้ว
ฮะ เออ ได้อันแนะนำเราคนแล้วที่คุณเรา
พูดต้องพูด
ได้มี ลูกกี่คนละเนี่ย
ผู้เดียว
ผู้เดียว
นั่งกันพี่ก็ได้เนาะ นี่ว่าหมองเผานะ ในหมองเผาเนาะพี่น้องเนาะ เมนเผาศพ โอเคพี่น้องเลยเนาะก็คือสิประมาณนี้ทางตู้คำก็จะได้ขอตัวจบคลิปเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำในต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณในหลายๆพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะตู้คำก็คือใส่ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี